สีสุปจาราสูตร ว่าด้วยสีสุปจาราภิกษุณี 169 เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี ครั้งนั้นสีสุปจาราภิกษุณีครองอันตรวาสก จึงนั่งพักกลางวันที่โคนต้นไม้แห่งหนึ่ง ลำดับนั้น มารผู้มีบาปเข้าไปหาสีสุปจาราภิกษุณีถึงที่นั่งพัก ได้ถามสีสุปจาราภิกษุณีดังนี้ว่า ภิกษุณีท่านชอบใจลัทธิของใคร สีสุปจาราภิกษุณีตอบว่า ท่านผู้มีอายุ เราไม่ชอบใจลัทธิของใครเลย มารผู้มีบาปกล่าวด้วยคาถาว่า ท่านเป็นคนโล้นเจาะจงใคร จึงปรากฏตัวเหมือนสมณะ แต่ทำไมท่านจึงไม่ชอบใจลัทธิ ท่านประพฤติเรื่องนี้เพราะความงมงายหรือไร สีสุปจาราภิกษุณีกล่าวด้วยคาถาว่า เจ้าลัทธิภายนอกพระศาสนานี้ ย่อมจมอยู่ในลัทธิทั้งหลาย เราไม่ชอบใจธรรมของพวกเขา พวกเขาเป็นคนไม่ฉลาดในธรรม พระพุทธเจ้าผู้เสด็จอุบัติในศากยะตระกูล ไม่มีบุคคลอื่นเปรียบ ทรงครอบงำสิ่งทั้งปวง บรรเทาเสียซึ่งมาร ไม่ปราชัยในที่ทุกสถาน พ้นแล้วจากกิเลสทั้งปวง ไม่มีตัณหาและทิฏฐิอาศัย มีพระจักษุทรงเห็นธรรมทั้งปวง บรรลุธรรมเป็นที่สิ้นกรรมทุกอย่าง หลุดพ้นเพราะธรรมเป็นที่สิ้นอุปธิแล้ว พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเป็นศาสดาของเรา เราชอบใจคำสอนของพระองค์ ลำดับนั้น มารผู้มีบาปเป็นทุกข์เสียใจว่า สีสุปจาราภิกษุณีรู้จักเรา จึงหายตัวไปณที่นั้นเอง สีสุปจาราสูตรที่8จบ